เบลอเลย
มาค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาเป็นเศรษฐีกัน <laughs> อันนี้เป็นหน้าตาของเอ่อเขาขายตามร้านขายลอตเตอรี่นะคะ เขาจะเรียกว่า scratches มันจะมีหลายอย่างหลายยี่ห้อหลายบริษัทนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็จะขูดๆนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเป็นเลขที่ขูด เราได้เลขอะไรจากตรงนี้ เอ้ยเราได้ตัวหนังสืออะไรจากตรงนี้เราก็จะมาดูตรงนี้นะคะ ก็จะขูดขูดไป ถ้าเกิดว่าเราถูกตรงนี้จะเป็นรางวัลนะคะสามเหรียญ เอ้ยสามสามคำก็จะได้เจ็ดเหรียญสี่คำก็ได้สิบสองเหรียญก็ว่ากันไปค่ะ
ท่านเท่าไหร่เนี่ย
มีคนถามมาว่าแผ่นเท่าใดล่ะนี่
ห้าดอลลาร์
ห้าเหรียญค่ะห้าเหรียญออสเตรเลีย ดอลลาร์ออสเตรเลียค่ะ ก็จะประมาณตอนนี้ก็ตีง่ายๆ สักยี่สิบห้าเนาะยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดนี่แหละก็ประมาณร้อยยี่สิบห้าบาท
ไม่ถูกถูกถูก
ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบถูกถูกถูกนะแม่นอยู่ถ้ามันถืกรางวัลนะถ้ามันบ่ถืกรางวัลก็ <laughs> เงินร้อยกว่าบาทลอยแล้วริ้วปิวว่อน Honey can you hold this camera for me I gonna scratch it please หา
อื ม
ตัวช่วย
Just because we're married now doesn't mean that you can use me as a slave.
หาตัวช่วยอยู่ Come on
Careful not to press
She working
นี่ค่ะ ก็จะขูดตรงนี้นะคะ
button.
ขูดตัวแรกได้ y ค่ะ ตัว y นะคะ เราก็จะมาดูในนี้ว่าตรงไหนมี y มั่งตรงนี้นะคะ มี y เราก็ขูดไป
อ่ะก็ดีค่ะ
ตรงนี้เป็น y เราก็ขูดไปนะคะ มี y อีกไหม นี่หนึ่ง y บางยี่ห้อก็จะเป็นตัวเลขค่ะ เป็นรูปภาพแล้วแต่ว่าเขาจะกำหนดอะไรนะคะ อันนี้ก็ขูดมาตัวที่สอง y หมดแล้วนะคะ ตัวต่อไปเป็น p
พี่เอามวนดี
p p p คือตรงไหนตรงนี้ค่ะ p นี่ one more p แล้วก็ตรงไหนอีก
แฟร์
p here
คนถือกล่องค่ะ
here it is
อืมพี่
P some more
I want to pee.
no
มีตู้มา
โอเค third one เสร็จนะคะ ตัวเสร็จ where is it honey no บางทีมันก็ไม่มีนะคะ ถ้าไม่มีนี่เราขาดทุนนะคะ เราก็
โอ้
ข้ามตัวต่อไป
อีหลีบ่
เออ
ขาดทุนไปแล้วสนะ
อืม ก็เป็น F นะคะ F where's F
เว็บนี้ต้องถามทิมนะ <laughs> มีเยอะมากเลย
where's F honey
Good one. No F.
โอ้ตายแล้วขาดทุนไปสองตัวแล้วโอ้ยตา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 ย
โอ้ตายแล้วไม่มี F
ว่าสิเอาเงินสองแสนเหรียญได้ไหม S สิงคโปร์นะคะ S for Sam นี่ค่ะ
Cash cow ไงเทละเจ็ดหมื่นเหรียญ
S โอ้ยทีวีก็บ่เบิ่งจักเทื่อ Only one S ridiculous
That's stupid.
Yeah
B
B
where is B
B.
first อืม
B beat
B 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 B.
มันเป็นไขบ่คือขูดดีแท้ม่วนบ่
beat
E.
ม่วนดีอยู่
B.
B
โอ้ย only one ว้ายตายแล้ว
No,
my god
wait allow.
ว่าว่าแต่แล้ว say say you say you say very good
โอ้ยตัว นี้บ่มีอีก แน่ๆ X where is X oh
ว่าแต่แล้ว
Wait allow.
here โอ้ย <laughs> ฝรั่งพูดลาว
ว่าแต่ แล้ว
only one โอ้ อันนี้ไม่ดีเลย ทำไมมันได้น้อยจังพูนะ W ได้บัดนี้ W where is W อู้บ่ค่อยมีเลยเนาะ นี่ค่ะ W อืม
หน่อยเนาะ
โอเค and โอ้ only one what next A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 
อ๋อต้องต้องขูดให้หมดเหรอให้เป็นไว้หมดเหรอถึงจะ
ไม่ใช่ก็แล้วแต่ว่าเราสิขูดตรงคำใดสมมุติว่าแถวนี้ขูดหมดก็จะเอิ้นว่าคำหนึ่ง
อืมโอ้ให้เป็นคำ O I C
A A where's A honey
อ๋อเป็นตะมวนอยู่ตัวค่ะ
Darling too close
นี่ A นี่ A
บ่รู้จัก A ดิ
อืมตา
My arm's getting tired.
ตาถั่วตาบ่แม่นตาเฒ่าตาบ่เห็น หุ่ง
You try to make it uh,
A
comfy darling don't not
A there yeah
อย่ามาเอิ้นตาเฒ่าเด้อบ่ทันเฒ่า สาวส่ำน้อย Where is about
หมดแล้ว
โอ้ย only three
Your knee.
and what next
V.
V yeah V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 
V.
We are the world
no that different V
อันนั้น V
อันนั้น V อันนี้ V หมอ
Viva Las Vegas.
no
V.
โอ้อันนี้คืออะไร R เนาะ
R.
R yeah
R.
R
R.
เว้าสานๆก็เว้าถูกอยู่ดอกพอไปเว้าเป็นประโยคนี่ไผสิมา R มา
เนาะ
V มา V ก็โอ้ยลิ้นพันใส่กันไปหมดมนเอเล
We
R.
เลย R R
Ah.
อ่า
บ่ทันได้จักคำอยู่
Ah.
Allianz Insurance
R.
อ่า Allianz Insurance
R. Like a pirate. Like a pirate. R.
ว่าซั่น N
N. N, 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 N.
N ขูดม่วนดีอยู่แต่ว่าถ้าบ่ถูกก็เซ็งคือกันบ่ค่อยซื้อโดนๆถ้า มักเลาค่อยซื้อให้ยามเลาอารมณ์ดีเลาก็ซื้อมาซื้อบ่ได้ร้องขอหมดแล้วอือต่อไป
There N
next J โอ้ย J นี่ล่ะสิบ่มีบัดนี้ J เอาไผเห็นเจเอาโอ้ยบ่มีดอก
ไม่มีจริงๆอ้าว
ว้ายสามตัวแล้ว U
มันจะเป็นคำไหนแต่คำบ่มี เนาะ
No, you.
U
No, you.
U
No, you.
U U ว่ามัน U ดิ U
You.
เอ้าใส่ล่ะ
นิ
ตัวเดียวแค่นั้นเหรอ
วเยโคโล
โอ้ยโอลิโอนี่เด้ another one
You got it.
yeah um
You got it
no not yet not even near L L โอ้
Well, you're going really well, darling.
ไม่ work เลยอันเนี้ย โอ้ย โอ้ยบ่ค่อยหลายบ่ค่อยหลาย two L
No, it's another one. In the bottom.
and three
There's one here.
and four any more
No.
no หมดละ what next and T T
ที่ละ one
T Thailand
two three four five
ที่หลาย แต่บ่เป็นคำ
โว้อืม
หลายแต่บ่เป็นคำ
อืม There
You need an E.
Oh here are we missing one R yeah we got one word already
โว้ โว้
this call one word here here
wrapped
อืม
แปลว่า
บ่รู้
You need an E.
What does it mean darling wrap
Wrapped.
wrapped
Like when you buy something that you're really happy with.
oh
I'm wrapped with what I bought.
oh okay and what's that
You might need to hurry. All the blood's rushed out of my arm.
โอ้ย ช่างภาพ photographer นี่ไม่ได้เรื่องเลย
ใกล้ตัวแล้วถือให้
Darling try not to shake your hand okay people gonna get dizzy
You want me to change
I you can stand up โอ้ย ขี้ลายเนาะ
Kilai no.
Let Kai do it honey
รู้ไหม
Let Kai hold it อืม I อ้าวหมดและบ่โอ้ย
อืม
the next one C
You see?
yeah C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 
Si, senorita.
อ้าว we oh no C
Oh that's not easy
บ่
I told ya. I should make you laugh then.
กะว่าสิเอาเงินสองร้อยเหรียญมาแบ่งกันได้ไหมโอ้ย
Huh?
ว่าจะ celebrate ได้ไหม
เนาะ
อืม
ว่าแต่จักสองร้อยเหรียญยังดีเนาะ
อยู่ไสล่ะ C C นี่ได้ที่ตัวหนึ่ง
ได้กำไรได้กำไรอยู่เด้สองร้อยเหรียญ
สองร้อยสองร้อยพันไหม
พูดน่ะบ่เอาหน่อยจักเม็ดดิสองแสน
เว้าผิด สองร้อยพันสองแสนอืม
อืม บ่เอาหลายดอก
เอาเอาห้า S แล้วเนาะ K
เอาจักแสนเก่าบ่
SK โอ้ยเหลืออากลากอยู่
โอ้กันได้หมดนี่ได้ได้สองแสนแม่นบ่
บอถ้าอ่ำเออ มันได้สองแสนโอ้ได้แสนเดียว
ปาด
top prize มันแสนเดียว
มันก็สิมีอยู่เดะเนาะได้เนาะ
มี มีไก
M.
อืม
อืมโอ้ย darling we miss a lot it's left a lot
Mm. Suck.
yeah
Yeah.
suck
What do you get? One word?
เย่ซัก
เนี่ย N
One word
<laughs> One word doesn't make anything
You needed an E.
R here one more R
You needed an E. E would have
and um
Yeah yeah no E
nailed it.
โอ้ย that's it only T another T
ไปซื้อมาใหม่บ่
another I and
บ่มี
Oh.
โอ้หมดแหละ
H บ่มี E บ่มี H บ่มี
โอ้ย
O
hang on any more
Oh man, if you'd had an E, you would have really got good.
Yeah yeah
in your dream โอ้ยตายตายได้คำเดียวค่ะ โอ้ย
Suck.
โอ้ยตายตาย
คำเดียวได้กี่บาท
ว่าได้จักบาทนี่ มันสามคำมันต้องได้เจ็ดเหรียญ
My God
โอ้ยขาดทุน
โอ้ อืม
เงินห้าดอลลาร์ไปแล้วค่ะ บินไปแล้ว
อ้าวได้ drumstick อยู่นะ
อันนี้คือสลากที่ไม่ถูกรางวัลนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะ มาขูดให้เพื่อนๆดูเล่นเฉยๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ก็ซื้อคือ
สวัสดีค่ะ
อากด